สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนภาษาไทยชั้นป.1 กับครูเฟิร์นนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์รอบตัวเราค่ะ เด็กๆทราบความหมายของคำว่าสัญลักษณ์กันไหมคะ สัญลักษณ์นะคะคือสิ่งที่กำหนดขึ้นใช้เพื่อให้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นรูปภาพ เครื่องหมาย หรือสิ่งของ สัญลักษณ์นั้นช่วยในการสื่อสาร อาจเป็นรูปภาพ การเขียนอักษร การออกเสียง หรือการทำท่าทาง ซึ่งช่วยให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจตรงกัน แม้จะพูดกันคนละภาษาแต่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของทั้งสองฝ่ายค่ะ เด็กๆเคยสังเกตสัญลักษณ์อันนี้กันไหมคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตจะพบได้ตามสี่แยกไฟแดงหรือบนท้องถนนนะคะ สัญลักษณ์นี้เรียกว่าสัญลักษณ์สัญญาณไฟจราจรค่ะ มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีแดงคือให้เด็กๆหยุด สีเหลือง เตรียมตัว สีเขียวให้ไปได้ค่ะ และสัญลักษณ์นี้สังเกตดูดีๆนะคะ เป็นสีพื้นถนนจะเป็นสีดำและมีเส้นสีขาวๆ สัญลักษณ์นี้เรียกว่าสัญลักษณ์ทางม้าลายค่ะ เอาไว้ใช้เวลาเด็กๆเดินข้ามถนน แต่ก่อนจะข้ามถนนเด็กๆต้องดูสัญญาณไฟด้วยนะคะ สัญญาณไฟจราจรว่าขึ้นสีแดงรถหยุดหรือเปล่า หรือมองซ้ายมองขวาว่ามีรถหรือไม่นะคะ จากนั้นเด็กๆจึงค่อยเดินข้ามตรงทางม้าลายนะคะ สัญลักษณ์ต่อไป เด็กๆพบได้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆจะพบในคณิตศาสตร์ สัญลักษณ์บวก ลบ และอันที่สองคือสัญลักษณ์เครื่องหมายเท่ากับค่ะ สัญลักษณ์นี้ เด็กๆว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์ปฐมพยาบาลค่ะ หากเด็กๆสังเกตนะคะ ตอนอยู่ที่ภายในโรงเรียนเราก็มี สัญลักษณ์นี้จะอยู่ที่ห้องพยาบาลนะคะ เวลาที่เด็กๆป่วยหรือบาดเจ็บก็ไปดูแลรักษาที่ห้องพยาบาลค่ะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ ห้ามเสียงดัง ห้ามพูด สัญลักษณ์ทั้งสองนี้นะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆจะสังเกตได้จากที่วัดนะคะ ซึ่งวัดต้องการความสงบนะคะ เด็กๆก็เบาเสียงตัวเองลง อย่าส่งเสียงดังนะคะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์อะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตลูกศรนะคะ ภาพแรกนะคะ ลูกศรชี้ไปทางด้านขวา ส่วนภาพที่2ลูกศรชี้ไปทางซ้าย แสดงว่าภาพแรกเป็นภาพเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ ห้องน้ำ หากเด็กๆไปเดินห้างหรือไปตามโรงพยาบาล โรงแรม เด็กๆจะหาห้องน้ำเด็กๆให้เด็กๆสังเกตสัญลักษณ์นี้นะคะ สัญลักษณ์รูปทางด้านซ้ายมือจะเป็นรูปผู้ชายนะคะ แทนสัญลักษณ์ห้องน้ำชาย ซ้ายมือจะเป็นขวามือนะคะ จะเป็นรูปสัญลักษณ์ห้องน้ำหญิงค่ะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์ที่ทิ้งขยะ และห้ามทิ้งขยะค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่ารูปทั้งสองจะมีความคล้ายคลึงกัน แตกต่างกันตรงที่มีวงกลมกากับแล้วก็ขีดทับด้วยเส้นสีแดงนะคะ นั่นคือห้าม ถ้าไม่มีแสดงว่าสามารถบริเวณตรงนี้สามารถทิ้งได้ แต่เราต้องทิ้งในถังขยะนะคะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์จุดล้างมือ ห้ามสูบบุหรี่ เขตบริเวณโรงเรียน เด็กๆสังเกตได้จากเวลาที่เด็กๆนั่งรถไปกับผู้ปกครองนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นป้ายนี้ เด็กๆจะรู้ให้รู้ได้ไว้เลยว่าเราจะต้องชะลอรถเพื่อลดความเร็วลง เพราะด้านหน้าเป็นบริเวณโรงเรียนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สัญลักษณ์รอบๆตัวเรา เด็กๆ อย่าลืมหมั่นฝึกสังเกตรูปสัญลักษณ์ เพื่อหมั่นฝึกฝนทักษะการสังเกตการจดจำกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ